สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ชนจากช่อง Chon Gaming OPTC นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการลองดูนะครับฟีเจอร์ใหม่นะครับ ฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาหลังจากการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมตื่นเต้นมากนะครับ เพราะรู้สึกว่าฟังก์ชัน Collection เนี่ย จะ แจก เพชรฟรีค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเปิดดู พร้อมกับอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าผมได้เพชร ตรงนี้ไปเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด 464 เม็ดนะครับ ยังไม่ได้กด Collection เลยนะ ก็จะลองมากดดู ว่าหลังจากกด Collection ไปแล้วนะครับ ผมจะได้เพชรจำนวนกี่เม็ดนะครับ เราลองมาดูกันนะครับ มีโหลด Data นิดหน่อยนะครับ เป็น Collection Reward นะครับ อันบนนะ ก็ลองกดดูนะครับ อันแรกจะเป็น Collection Halloween นะ โอ้ ไม่มีเพชรเหรอครับ หรือว่ายังไง หรือผมไม่เข้าใจ นี่น่าจะเป็นหน้า Collection เฉยๆนะครับ โอเค ต่อไปเป็น Collection Reward น่าจะเป็นอันนี้นะ อ๋อ ตัวนี้มันจะบอกอยู่นะครับว่า ผมมีตัวละคร 6 ดาวทั้งหมด 218 ตัวจากทั้งหมด 239 ตัวเนาะ โอเค ลองกดเคลมเนาะ เคลมของสีแดงได้ไป 25 เม็ด ไม่มีให้กดดูอะไรเพิ่มเติม สีเขียว ได้ไปอีก 35 เม็ด สีฟ้า 40 เม็ด อ๋อ มันจะบอกอยู่นะครับว่าด้านหน้าเนี่ยจะเขียนบอกไว้เนาะว่าแต่ละสีเราจะได้เคลมกี่เม็ดนะครับ สีเหลืองอีก 30 เม็ด สีม่วง 35 เม็ด แล้ว ก็ 40 เม็ดจากอื่นๆ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าหัวข้อมันคืออะไร แล้วก็มีตัวละครที่ปลด เลเวลไป 150 แล้วทั้งหมดนะครับ ได้ 25 เม็ดนะครับ กดสิซูโก แลริสนะครับ อ๋อ ตรงนี้มันก็จะบอกว่า อุ้ย มันก็จะบอกว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ ซูเปอร์ซูโก ผมยังขาดโซโลนะครับ ตัวฉลองผมยังขาด ก้าวปอกดาบแดงกับลูฟี่นะครับ อ๋อ อันนี้ค่อนข้างดีนะครับ บอกหมดเลยว่าเรายังขาดอะไรบ้างนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ เป็นอันว่าเมื่อกี้ที่ผม ก่อนกดเข้ามา ผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด 464 เม็ดนะครับ หลังจากกดรับไปแล้วเพิ่มเป็น 694 เท่ากับว่าผมได้มา 230 เม็ดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการแจกผลครั้งนี้ของลุงบันนะครับ แต่จริงๆก็แอบหวังนะครับว่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับผู้เล่นทุกคนครับ สู้ต่อไปในการสะสมตัวละครนะ ต่อไปนี้เราจะดูกันง่ายแล้วนะครับ ไม่ต้องไปกดที่เว็บข้างนอกกันอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ